สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประสิทธิ์คงทรัพย์นะครับ จากสวนสมุนไพรโกมารภัจจ์สหคลินิกที่ชัยภูมินะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาทำการขยายพันธุ์ฟ้าทลายโจรนะครับ ด้วยวิธีการปักชำซึ่งอาจารย์ก็เดินเก็บ นะฮะไปตัด ต้นฟ้าทลายโจรที่ขึ้นแทรกอยู่ตามสวน ตอนนี้มีความสำคัญมากนะครับ เนื่องจากโควิดกำลังระบาดอย่างรุนแรง ตอนนี้อาจารย์ก็เลยพยายามที่จะขยายพันธุ์ฟ้าทลายโจรนะครับ เพื่อสำหรับแจกจ่ายแล้วก็ไว้เป็นคลังยาของสมุนไพรของสวนสมุนไพรนี้ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับ ครับวันนี้จริงๆแล้วก็อาจารย์ก็สักพักนึงอาจารย์ก็ไปตัดมาแล้วก็เสียบ ตัดกิ่งชำ นะฮะเนื่องจากเขาขึ้นมาเราก็ตัดกิ่งให้มีข้อนะครับ แล้วก็ปักชำ ในถุงที่มีทรายผสมขี้เถ้าตรงนี้นะครับ เราจะไม่อบนะฮะอันนี้เราก็จะไว้ในที่ร่มรำไร เดี๋ยวอาจารย์ก็ตัดมาอีกชุดหนึ่งนะครับนี่อันนี้ครับ ตัดมาอีกชุดหนึ่งเลยครับเขากำลังงามเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดดูวิธีการตัดแล้วก็ปักชำไปด้วยกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวกล้องอาจจะ วางในตำแหน่งที่ไม่เหมาะสมนิดนึงเพราะว่าไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะ สอนวิธีการนะครับ ซึ่งการปักชำฟ้าทลายโจรก็ไม่ยากนะครับ ก่อนอื่นเราก็คือต้องเตรียมดินก่อนนะครับ เตรียมถุงทราย อันนี้ก็เป็น ถุงผสม แล้วก็พรวนให้อันนี้มันเป็นถุงเก่า ซึ่งอาจารย์เพาะชำตัวอื่นอยู่ แล้วตอนนี้ก็เอาออกไปแล้ว เขาก็มีทรายผสมอยู่กับขี้เถ้านะฮะเป็นขี้เถ้าแกบ ก็มีความชื้นแล้วแหละ เพราะเนื่องจากฝนตก นะครับ อันนี้ก็ใช้ปลายกรรไกรนะครับ ค่อยๆพรวนเขาให้นิ่มนิดนึงนะครับ เพราะเนื่องจากฝนตกแล้วเขาก็แข็งนิดนึง เราก็จะพรวน เดี๋ยวอาจารย์ก็ต้องไปล้างปลายกรรไกรนี้ก่อนที่จะมาตัดนะฮะ เดี๋ยวอันนี้เราพรวนให้เขาซุยก่อน เพื่อที่เราจะได้ปักชำง่าย นะครับ ถ้าใครมีไม้มีอะไรก็ทำไปนะครับ ได้ทั้งนั้น นะฮะอันนี้ก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาตัดชำให้ดู เดี๋ยวสักพักนะครับ เดี๋ยวขอไปล้างกรรไกรนิดนึงนะอันนี้ก็เป็น อันนี้1กระบะแล้วนะครับ ก็1 2 3 3 4 12 12 ถุง แล้วอาจารย์ก็ปักชำประมาณ ถุงละ3กิ่งนะครับถุงละ3กิ่ง นะ12 3 36 ได้36 ต้นแล้วนะครับ ไว้เราก็จะมาอัปเดตซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 12 นะเป็นวันที่ 12 กรกฎาคม 2564 นะครับ ก็ทำการปักชำ ส่วนกระบะถัดไปนี่ก็จะเป็นการปักชำ ตัวเปปเปอร์มินต์นะครับเปปเปอร์มินต์นะครับเปปเปอร์มินต์ที่อาจารย์ขยายพันธุ์จากต้นเดียวแล้วตอนนี้ก็เริ่มขยายพันธุ์ได้เยอะแล้ว อันนี้ก็จะมีทั้งหมด 12 ถุงเหมือนกันถุงหนึ่งก็มี2 ถึง 3 ยอด 4 ยอดก็มีนะครับ อันนี้ก็ปักชำไปแล้ว อีกหน่อยก็จะมีสมุนไพรมากมาย ส่วนตอนนี้ก็คือสนใจมากคือเรื่องฟ้าทลายโจรนี่เอง เดี๋ยวเรา มาดูกล้องไปด้วยกัน นะครับ อันนี้เห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวอาจารย์ขอดู มุมกล้องอาจจะโอเค อันนี้นะครับ ก็เป็นเดี๋ยวเราจะเตรียมกิ่งชำนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ไปล้างก่อนนะครับล้าง ตอนนี้ล้างกรรไกรแล้วนะครับ ล้างกรรไกรแล้วตอนนี้ก็จะมาเลือกกิ่งนะครับเราก็จะตัด นะฮะดูในข้อนี้เขาต้นนี้เขางามมากแล้วเราก็แต่งกิ่งนะครับเอาใบเขาออกก่อน นะฮะใบมีออกแล้วก็ตัด ให้มีข้อนะครับตรงนี้ให้มีข้ออยู่ เราก็ตัดลงไปกะประมาณนี้เห็นไหมได้ประมาณนี้แล้ว นะครับเราก็ปักลงไปเลยนะครับ ปักชำลงไปอันนี้ได้หนึ่งกิ่งนะครับ ได้หนึ่งกิ่งนะฮะอันนี้ปักชำลงไป เห็นไหมครับ โอเค ก็ค่อยๆตัดกิ่งไปนะครับ ตัดไปเรื่อยๆเพราะตอนนี้ก็ประมาณเว้นสัก2ข้อ3ข้อก็ได้นะครับ อันนี้ครับแต่เอาใบล่างๆออก นะฮะเอาใบล่างๆออกก่อน ใบใหญ่ๆก็ออกนิดนึงนะครับเพื่อให้ลดการคายน้ำ นะครับแล้วก็ตัดใกล้ข้อนิดนึงนะครับนี่ นะแล้วก็ปักชำลงไปนะครับ ก็อาจารย์ก็จะใช้ประมาณสัก ถุงหนึ่ง2-3กิ่งนะครับ กิ่งขนาดนี้ก็โอเคครับนี่ ตัดใกล้ๆข้อนะครับแล้วก็ตัดใบ อันนี้เก็บไว้ใบเราไปใช้เดี๋ยวเราไปตากแห้งเป็นชาได้นะครับ อันนี้ อาจารย์ก็น่าจะใช้สัก3นะฮะ3กิ่ง นะครับได้โอเคครับ อันนี้ก็ได้ถุงหนึ่งแล้วนะครับ3ยอดนะครับ3ยอด3กิ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวจะทำต่อไปนะครับเดี๋ยวจะทำต่อไป ก็ค่อยๆตัดไป นี่นะครับ อันนี้ใบกำลังงามๆมากเลย ซึ่งเราก็ตัด นะอันนี้ก็เว้น ตัดกิ่งนี้ก็ได้นะครับนี่อันนี้ไม่มีใบเลยนะครับแต่มีตายอดอยู่นะครับเราก็ปักชำลงไป นะครับถ้าเราเสียดายตรงปลายตรงนี้ก็ยังสามารถชำได้อีกนะครับนี่ ในส่วนนี้นะครับนี่แค่นี้ก็ปักชำได้อีก อาจารย์จะได้เยอะเลยนะครับ ในต้นหนึ่ง นี่เขากิ่งอวบใหญ่เขาก็จะแข็งแรง เอาใบใหญ่ๆออกนะเพราะว่าเขา เอาใบใหญ่ๆออกนะให้เหลือแต่ยอดดอกเล็กๆประมาณนี้นะครับเพื่อเขาจะได้ไม่ต้องเลี้ยงอาหารจนกว่าเขาจะมีรากงอกนะครับ อันนี้ก็ได้อีกถุงหนึ่งนะครับได้อีกถุงหนึ่ง ได้อีกถุงหนึ่ง3ได้6กิ่งแล้วนะครับตอนนี้ ได้ประมาณ6กิ่งแล้วนะฮะเห็นไหมถุงละ ถุงประมาณสัก3นะครับ อาจารย์ก็จะปักชำต่อไปนะครับตัดไปเรื่อยๆ ตรงปลายยอดนี่เราก็ตัดใบใหญ่ๆออกนะครับให้เหลือยอดเล็กๆเขาไว้ ใบใหญ่เขากินอาหารมาก นะครับเราก็ ตัดออกให้เหลือ ยอดน้อยๆนะครับเขาจะได้ไม่ต้อง เอาพลังไปออกรากนะครับ อันนี้ก็จะได้สัก2ช่วงนะครับ2ช่วงอาจารย์ก็จะแยกตัด ใบใหญ่ๆนี้ออกก่อนนะฮะลดการคายน้ำเหลือยอดไว้สักยอดก็ได้นะครับนี่ เหลือยอดไว้สักยอดแล้วก็ปักลงไปนะครับปักให้ข้อเขาลงไป ในกระบะเลยนะในถุงทรายเลยนะครับถุงเพาะชำ ฮะ ตอนนี้ก็มีงานให้นักเรียนเภสัชกรรมไทยปี2นะครับให้ขยายพันธุ์ต้นไม้นะครับมาส่งอาจารย์ด้วยโดยเฉพาะพวกสมุนไพรต่างๆขยายพันธุ์สมุนไพร นะเป็นงานที่ช่วงที่โควิดนี้นะครับ เภสัชปี2นะครับอย่าลืมนะครับ อันนี้ก็จะตัดใบใหญ่ๆออกนะครับเพราะว่า เราต้องการ ลดการ คายน้ำแล้วก็การไปเลี้ยงที่ใบใหญ่ ฮะอันนี้ ก็ปักชำอันนี้3ละโอเค อันนี้ กะว่าจะได้สัก3 3โอเคให้พอดี ส่วนกิ่งนี้ก็ อันนี้ก็เนื่องจากข้อเขายาวเราก็ตัดออกอีก ตัดใบออกนะครับดูนะฮะเสียบลงไป เก็บไปเรื่อยๆนะครับ อาจารย์จะเก็บ ขยายไว้เยอะเลยนะครับเนี่ยนี้ นะครับได้3อีก3แล้วนะครับ ทุกข้อทุกอะไรเนี่ยเราสามารถขยายพันธุ์ได้หมดเลย อันนี้ก็เริ่มใหม่นะครับถุงใหม่ นี่ใบใหญ่ต้องตัดออกเดี๋ยวมันก็หนัก แล้วก็เป็นภาระให้เขาเลี้ยงใบเล็ก แล้วส่วนข้อใหญ่นี่จะติดง่ายเพราะตรงปมเขาจะออกรากตรง เห็นไหมมีรากเตรียมออกแล้ว รากออกตรงข้อนั่นเอง รากออกตรงข้อนี่เองนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะปักชำลงไป เอาไว้สักยอดเดียวเอาไว้สักยอดเดียวพอนะครับ3กิ่ง ต่อไป อันนี้เขาก็กำลังงามนะครับหน้าฝน เราต้องรีบขยายพันธุ์ เพราะไม่รู้ว่าโควิดจะอยู่กับเรานานอีกเท่าไหร่นะอันนี้ก็ได้อีก ยอดหนึ่งก็เพิ่มอีกถุงหนึ่งไปนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันแต่ละวันว่าเขาเติบโตไปยังไงบ้าง นะครับ ถ้ายอดเขายาวไปเราก็ตัดออกนะครับก็ให้เหลือ ให้ใบน้อยที่สุดก่อนนะครับปักชำลงไป ใบนี้เดี๋ยวเราเก็บไปทำยาต่อนะครับ อันนี้นะครับเห็นไหมตัด เสียบยอดลงไปเลยนะครับ ได้ต้นนี้ ตอนนี้เขาก็ขึ้นอยู่บางต้นก็กำลังออกดอกอาจารย์ก็เลยไม่ได้ตัดมานะครับก็ไว้ให้เขามีเม็ดเพาะขยายพันธุ์เขาเอง แล้วก็เก็บต้นที่เขาขึ้นมา อันนี้ยังมีข้ออยู่นะครับอาจารย์ก็ตัด มีข้ออยู่นะครับอันนี้ ใบฟ้าทะลายโจรที่เหลือนะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปล้างแล้วก็ตากไว้ในร่มนะครับ มีบางอันที่หลงอยู่เราก็พยายามตัด ยอดอ่อนยอดอะไรเราก็พยายามปักหมดเลยครับ นะครับเขาก็จะได้เกิด แต่ตัดใบใหญ่ๆเขาออกก่อนถ้าเขางาม แล้วเหลือใบน้อยๆเขาจะได้ไม่ต้องไป ใช้พลังงานในการไปเลี้ยงใบนะครับ ใช้สารอาหาร ยังมีอีกไหม นี่ก็เป็นเล็กๆเดี๋ยวเราก็ลองชำดูนะครับ ว่าเล็กๆเราก็เสียดายยอดนะฮะเสียดายยอดเขาก็เลย อาจารย์ก็เลย พยายาม แต่ยอดที่ช่วงที่ออกดอกนี่น่าจะไม่ติดนะครับ เราก็ หมดแล้ว ฮะ หมดแล้วครับอันนี้ก็เป็นการ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับการปักชำพอดีได้ต้นมาแค่นี้ก่อนตอนนี้เราก็ได้ประมาณ อันนี้1 2 4 6 8 8 3 24 24กับอีก24เหลือ23กิ่งในถาดนี้แล้วก็อันนี้อีกนะครับ2ถาดนี้ก็ตก12 50กว่ากิ่งแล้วนะครับตอนนี้ วันนี้เราขยายพันธุ์ได้50กว่ากิ่งเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันอันนี้ไม่ต้องไปอบนะฮะให้อยู่ในแดดร่มลำไรอันนี้อยู่ใต้สแลนนะครับ 80% แล้วก็เดี๋ยวให้ฝนเขาลดน้ำเองเราไม่ต้องลดแล้วครับเพราะว่าเขาค่อนข้างจะ โทษทีครับอันนี้มัน เพราะเดี๋ยวฝนเขาคงจะลดเอง แล้วก็เราก็ไม่ลดมากไป เดี๋ยวเราก็ไว้วันพรุ่งนี้ก็อาจจะไปหามา ตัดชำอีกนะครับ เราต้องรีบการขยายพันธุ์ ครับสำหรับวันนี้การขยายพันธุ์ฟ้าทลายโจร จากสวนสมุนไพรโกมารภัจจ์สหคลินิกชัยภูมิโดยอาจารย์ประสิทธิ์คงทรัพย์ นะครับ ก็ขอเสนอเพียงแค่นี้ เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันในวันต่อไปว่าเขาจะมีสภาพเป็นยังไง การเจริญเติบโตของการปักชำการงอกรากนะครับครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับครับ สวัสดีครับ